ปลาครับปลา สูบปลาสูบปลา นะครับสูบปลาวนปลาปลาคอ น้ำกำลังบกกำลัง ดูพัน มาเลยครับสูบปลา ป๊อดพุ่นน่ะ เก่งบ่วะ ไม่พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง นะครับเนี่ยเห็นบ่ดินเลย นี่แต่ปลาดินะ ครับ เว้ยเจอข่อยโอ้ข่อยพันในพร้อมอยู่พันในช่วงเราอยู่นี่ ครับ บรรยากาศบรรยากาศ แซนลงไหมแซน ครับสานี่ก็กำลังสูบครับกำลังสิลงแล้วนี่ ครับสานี่ เราสูบสาเสร็จแล้วก็จะมาสูบครับ เมืองใหญ่ใหญ่ อ๋อ เราเบิ่งปลาเบิ่งปลา
โอ้ยมันกินเนาะ
จัมโบ้ โอ้ว่าหนึ่งตัวใหญ่เนาะปลาคอตัวนั้นไหม ครับหัวสูบ
เฮาบ่เจ้าของปลาเฮากินตัวน้อยไหม
ตัวเต็งเลย
เจ้าของปลากินตัวใหญ่ไหม
แม่นบ่ใหญ่
เจ้าของน้องไหม
บ่
ตัวใหญ่ดิเนาะ
โอ้ยไงวะ
ตัวใหญ่
โอ้ยม้วนพี่ไม่ได้ว่าอยู่ได้ปลาคออุ้มหัวใหญ่ใหญ่
ปลาตัวเดียว
โลกลัวปลาคอที่เรา
ฟังไม่ใหญ่ว่า
นี่ครับปลาขาว
เฮากินปลาน้อยก็ได้ดอก เจ้าของเพิ่นให้เพิ่นกินปลาใหญ่ซะ
นี่ครับ
ตายบ่นี่กบเอา
ปลาขาวเกียกตม
นี่แนวมันเกิด
ลงแม่แซนไม่ลงวะ
ลง
เดี๋ยวยีลงอยู่ นี่ครับ พี่น้อง มึงปลามึงปลา เจ้า ท่านสูบปลาครับ ถ้าไม่ได้สูบ2 ปีแล้ว ได้สูบครับนี่ มาครับจีผ้า นี่ครับปลาปลา นั่น ปลาขี้เดือด ครับ ครับสันปลาซิวปลาซิว ว่าปลาซิวมีตัวใหญ่พี่น้องมึงเลย ว่าปลาซิว ครับ ผ่าน พันหนึ่ง มาเซล ครับหยิบมา ขอควายกูรับว่าควายปลาเนี่ย เห็นไหม โกกแง่ง บ่ มึงแค่แบบคู่ไหม
นี่ดิ
ครับผ่านกำลัง ลงครับ มึงป่าเบิ่งแน่โอ้กูหรอก เดี๋ยวมีพี่น้องปลาซิวปลาขาว มีเบิดหุ่นปลาควาแล้วหาโอ้ปลาขาวแช่นพุ่นเหรอ โอ้ยตกแย่งไงทำไม โอ้ครับ เบิ่งครับเบิ่ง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  <laughs> นี่ ปลาขาวปลาขาว โอ้ปลาไหลนี่พอไปสู่บ้าน2 ปีแล้วไปสู่2 ปี เดี๋ยว คุณเอาปลาขาวเต็มอยู่ ได้ผ่านโอ้เราสุดยอดเราจับป่ามือเปล่าครับ นี่ละสำนวนไทยเขาว่า
ไอ้ฮอดอันขอรถครับพี่น้องครับเอารถเสีย
รถเสียเราไปรถวนวนวน
ได้ละ
นี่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 ที่ตีนเจ้านี่
โอ้
เออ นี่ครับมึงผลงาน ไหนครับ นี่นี่นี่ ว้ายมา
บักไง
โอ้โห
เขาขายตัวอะไรนี่ ตัว500วะ
ครับ
เอ้ยไงดิ
โอ้
เอามันใส่หมองเอาใส่หัว
สูตรไหนครับน้องๆเต็มระบบเบิ้ง
เอาไปสิกวดเอาขวดของแม่นะครับขวดของแม่นะ
ไหนมัน
ดิ
ปลาทุบม้วน
เอาคน มาจะใส่เนาะ
โอ้ข้านี่ไหม
ที่
มันร้อน มาให้ลูกด้วยมาให้ลูกด้วยครับ
โทรศัพท์มึงดิแม่
โอเคครับ
โทรศัพท์มึงแม่
ครับ ผลงานผลงาน เจ้ากล่องห้าแม่นที่งามเลยว่าเสี่ยง
ใส่หลุมแล้วครับ
นะครับ งานครับ
ให้เบอร์ทีมงานนะ
พิชิตด้วย
มาดู
ผู้พิชิตด้วย
นี่เบิ่งครับโล่
มันคือมูลอีเล่เนี่ย
บักโล่
ครับเส้นนี้ครับ
เสียนี่ มันเป็นยังเกาะ ฮะ มันเป็นกฎของยังเกาะของ18ป่ะ
มันเป็นรายงานของ18
มันเป็นของอะไรของ18รู้ไหม
โควิดที่ 18
เป็นแรงงานของ18
เออ
คนแรงอยู่ที่18
ยังก็ยังที่18เลย
ครับปลาย่างปลา
นั่นกล้องเฮ็ดออกงาม
ย่างปลายังไม่ได้ย่างปลาเลยเนี่ยกี่หอย
โอ้
หอยตัวเงี้ยเนี่ย
นี่ครับบัก18เลยนี่ละตัว18ตัวต้นกำเนิดของ18
18บวกอย่างเดียวมันนะ นี่ยังไงล่ะ
เอาไปเฮ็ดยังกินเอาไปขายบ่
นะครับ นี่
ว่าเราจะเอาไปปล่อย
ปลาคอปลาคอปลาดุกมีเบิดปลาขาว
ใครไปเบิ่งสิ
ยัง
ใครไปเบิ่ง
ใช่ดูของมึง
ไว้แม่นโคตรด้วยเลย
แม่น
กันปิดตาปิดตามาไอ้ก็ว่า
มึงดู
คนคือบ่เว้าปากบ่เว้า
ก็ดูหน่อย
นี่ครับปลาไง อันนี้ลูกปลา
เอามาถอดมันเปียงพ่วงจำละ
อันนี้อะไรอะไรลูกปลากูอ่ะ
นี่ลูกปลา
เอาบ่ไว้ไปไสน่ะ
ครับขอ แจ้งสวัสดีครับ บ๊ายบาย